The whistle blows, the sun shines bright. Every field holds a story bathed in golden light.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาขุดคุยเอ่อข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลที่หลายคนน่าจะสนใจเป็นพิเศษเลย ครับหัวข้อหลักของเราวันนี้ก็คือเรื่องกลยุทธ์เบื้องหลังการซื้อขายนักเตะในโลกฟุตบอลยุคใหม่นี่แหละครับ เราจะอ้างอิงเนื้อหาหลัก ๆ เลยนะครับ จากหนังสือ xGenius บทที่ เจ็ด ชื่อบทว่าแผนกสรรหานักเตะ วิธีค้นหาเพชรในตม เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะเจาะลึกให้เห็นภาพเลยครับ ว่าสโมสรยุคนี้เนี่ยเขาใช้ข้อมูลใช้ Analytics กันยังไงเอ่อเพื่อหานักเตะที่อาจจะแบบถูกมองข้ามไป แล้วก็การตัดสินใจซื้อขายทำยังไงให้มันคุ้มสุด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีคนเคยพูดไว้น่าสนใจนะครับ ดรเอียน เกรแฮม อดีตผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของลิเวอร์พูลเลยนะ เขาบอกว่าเรื่องซื้อขายนักเตะนี่แหละ คือการใช้ Analytics ที่สำคัญที่สุดในวงการฟุตบอลเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เปิดมาในหนังสือเนี่ยมีเรื่องเปรียบเทียบที่ผมว่าเห็นภาพดีมากเลยครับ เรื่อง Oddbox เป็นบริษัทในอังกฤษที่เขาขายผักผลไม้ที่หน้าตาอาจจะไม่สวยเป๊ะแบบตามซูเปอร์มาร์เก็ตอาจจะเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดๆนิดหน่อย แต่ว่ารสชาติอร่อยคุณภาพดี แล้วก็ถูกกว่า เพราะมันถูกคัดทิ้งไงครับ จากมาตรฐานความสวยงาม ฟังแล้วก็นึกถึงวงการฟุตบอลเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ที่บางทีเห็นสโมสรมองข้ามนักเตะดีๆ ไป เพียงเพราะเขามีบางอย่างที่ไม่ตรงตามพิมพ์นิยม หรือดูไม่เอ่อ perfect
ใช่ค่ะ ประเด็น Odd Box นี่สะท้อนภาพตลาดซื้อขายนักเตะได้ชัดมากเลยนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีจุดที่เอ่อไม่ได้มีประสิทธิภาพอยู่เยอะเหมือนกัน คือคุณสมบัติบางอย่างของนักเตะอาจจะถูกให้ราคาสูงเกินจริงไปมาก ๆ overvalue นะคะ อย่างเช่นชื่อเสียงหรือสถิติบางอย่างที่ดูเผินๆ แต่ในขณะเดียวกันคุณสมบัติสำคัญอื่น ๆ ที่มันส่งผลต่อเกมจริง ๆ กลับถูกมองข้าม หรือว่าให้ราคาต่ำเกินไป undervalued สโมสรที่เขาฉลาดเขามองเห็นโอกาสตรงนี้ ก็จะใช้ข้อมูลมาช่วยหาไอ้ผักผลไม้หน้าตาแปลกที่ว่านี่แหละค่ะ พวกนักเตะที่อาจจะดูไม่เด่นในสายตาคนอื่น แต่ว่ามีคุณค่าจริง ๆ ซ่อนอยู่ แล้วก็ซื้อมาได้ในราคาที่ไม่แพงด้วย
ไปแล้วหรือเปล่า แต่ในหนังสือมีข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าถ้าดูย้อนหลังไปหลายสิบปีจริง ๆ เนี่ย สโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับ ใช้เงินซื้อนักเตะในสัดส่วนที่แบบค่อนข้างคงที่นะ เทียบกับรายได้รวมของสโมสร ก็คือราวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาตลอดเลย ที่ค่าตัวมันดูสูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ก็เพราะว่ารายได้รวมของสโมสรเอง มันเพิ่มขึ้นมหาศาล
ใช่ค่ะ ทั้งจากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด การค้าเหลือเงินจากเจ้าของทีมอีก
ประเด็นคือถึงแม้สัดส่วนจะดูคงที่นะคะ แต่เม็ดเงินจริง ๆ เนี่ยมันมหาศาลมาก การตัดสินใจซื้อขายแต่ละครั้ง มันเลยส่งผลกระทบแบบใหญ่หลวงจริง ๆ ค่ะ ทั้งต่อสถานะการเงินแล้วก็ผลงานในสนามด้วย โดยเฉพาะกับทีมที่ไม่ได้มีงบประมาณเหลือเฟือนะ การตัดสินใจพลาดครั้งเดียว อาจจะส่งผลยาวเลย เพราะว่าการซื้อขายนักเตะมันเป็นเครื่องมือสำคัญที่สโมสรควบคุมได้โดยตรงไงคะ ต่างจากรายได้อื่น ๆ ที่อาจจะผันผวนกว่า แค่ตัดสินใจได้ฉลาดขึ้นนิดเดียว ก็สร้างความแตกต่างได้เยอะมากแล้วค่ะ แต่การซื้อนักเตะให้มันประสบความสำเร็จเนี่ย มันยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ยากกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ อ้างอิงจากดรเอียน แกรแฮมที่เราพูดถึงตอนต้นนะคะ เขาประเมินว่าการซื้อตัวนักเตะเนี่ยกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ หรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ที่ถือว่าล้มเหลว
โอ้โห ครึ่งครึ่งๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในหนังสือเขาระบุปัจจัยหลักๆ ไว้ หก อย่างที่ทำให้ดีลมันพังได้ง่าย ๆ เลย ข้อแรกคือ ตัวนักเตะอาจจะไม่ได้เก่งจริงอย่างข้อมูลเบื้องต้นที่เราเห็น สอง คือนักเตะไม่เข้ากับสไตล์การเล่นของทีมใหม่เลย สาม. โค้ชเอาไปใช้งานผิดตำแหน่ง สี่ คือผู้จัดการทีมอาจจะไม่ชอบนักเตะคนนั้นเป็นการส่วนตัว อันนี้ก็มีผลนะคะ ห้า. นักเตะอาจจะมีปัญหาบาดเจ็บเรื้อรังหรือปัญหาส่วนตัวนอกสนาม แล้วก็ หก บางทีก็ง่าย ๆเลย คือมีนักเตะเก่าในตำแหน่งเดียวกันที่ทำผลงานได้ดีกว่าอยู่แล้ว
อืม
ลองคิดตามง่ายๆนะคะ ถ้าสโมสรมั่นใจในแต่ละปัจจัยเนี่ย เอาแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พอ ซึ่งถือว่าสูงมากแล้วนะ โอกาสที่จะสำเร็จครบทั้ง หก ข้อเนี่ย มันจะเหลือแค่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ
โห จริงด้วย
ก็คือ ศูนย์จุดเก้า คูณกัน หก ครั้ง มันลดฮวบเลย นี่แสดงให้เห็นว่าความเสี่ยงมันสูงมากจริง ๆ นะคะ การที่เราลดความเสี่ยงในแต่ละข้อลงได้ แม้เพียงนิดเดียว มันก็ช่วยเพิ่มโอกาสความสำเร็จโดยรวมได้เยอะเลย
โห ฟังดูเสี่ยงจริง ๆ ครับ แล้วแบบนี้ข้อมูลหรือ Data ที่เราพูดถึงเนี่ย มันเข้ามาช่วยลดความเสี่ยงพวกนี้ได้ยังไงบ้างครับ
ช่วยได้หลายส่วนเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือช่วยประเมินความสามารถที่แท้จริงของนักเตะให้มันแม่นยำขึ้น ไม่ใช่แค่ดูไฮไลท์สวยๆ หรือดูแค่ชื่อเสียงอย่างเดียว ช่วยให้เราไม่จ่ายเงินแพงเกินไปสำหรับคุณสมบัติที่ไม่จำเป็นจริง ๆ นอกจากนี้ยังช่วยให้เข้าใจเรื่องช่วงอายุของนักเตะ หรือ age profile ว่านักเตะคนนี้อยู่ในช่วงพีคหรือกำลังพัฒนา หรือว่าเริ่มโรยราแล้ว ซึ่งมันส่งผลต่อมูลค่าในอนาคตด้วยค่ะ เพราะนักเตะก็เหมือนสินทรัพย์เนาะ มูลค่ามันก็เสื่อมลงตามเวลา
ครับ เป็น depreciating asset
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลพื้นฐานง่าย ๆ แต่สำคัญมากที่มักจะถูกมองข้ามไป คือจำนวนนาทีที่ลงเล่น หรือความพร้อมลงสนาม availability นะคะ นักเตะจะเก่งแค่ไหน แต่ถ้าเจ็บบ่อย ลงเล่นได้น้อยก็แทบไม่มีประโยชน์ต่อทีมเลย สถิติหน้านี้เลยสำคัญไม่แพ้สถิติการเล่นในสนามเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าข้อมูลมันไม่ได้ช่วยแค่ตอนจะซื้ออย่างเดียวนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ มันสำคัญไม่แพ้กันเลยตอนจะขายด้วย ในหนังสือยกตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ คือสโมสร Brighton and Hove Albion
อ๋อ ไบรตันนี่เอง
ใช่ค่ะ พวกเขาใช้ข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลการสร้างโอกาสทำประตูหรือ Chance Creation Data จากบริษัท Star Lizard ของเจ้าของสโมสรเองเลยคือโทนี่บลูม เอามาช่วยค้นหานักเตะที่ตลาดมองข้าม พวก Hidden Gems อะค่ะ ซื้อมาในราคาไม่แพง เอามาปั้นต่อ แล้วก็ขายออกไปในราคาสูงลิ่วทำกำไรมหาศาลเลย
กำไรนี่ขนาดไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ในหนังสือมีตารางเลยค่ะ Figure เจ็ดจุดหนึ่ง ยกตัวอย่างนักเตะ แปด คน อย่างเช่น Ben White Moises Caicedo Marc Cucurella พวกเนี้ยค่ะ ซื้อมาด้วยค่าตัวรวมกันประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์
ครับ
แต่ขายออกไปได้ถึง สามร้อยห้าสิบแปด ล้านปอนด์
หูสามร้อย กว่าล้าน
ใช่ค่ะ กำไรเน้น ๆ เลยกว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งมันมากกว่าเงินรางวัลที่ทีมแชมเปี้ยนส์ลีกได้รับเสียอีกนะคะ
จริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ แล้วนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ ยังมีนักเตะอีกหลายคนที่พัฒนาขึ้นมาแล้วยังอยู่กับทีม รอวันทำกำไรในอนาคตอีกเพียบเลย
โห กำไรขนาดนั้นมากกว่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก มันน่าทึ่งมากเลยครับ แต่ก็ชวนสงสัยเหมือนกันนะครับว่าโมเดลแบบนี้เนี่ยทีมอื่นจะลอกเลียนแบบได้จริงเหรอ โดยเฉพาะถ้าไม่มีข้อมูลพิเศษแบบที่ Star Research มี
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ คือมันอาจจะมีปัจจัยเรื่องความได้เปรียบเฉพาะตัวของเขาอยู่บ้าง แต่หลักการพื้นฐานเรื่องการใช้ข้อมูลหา value แล้วก็ขายทำกำไรตอนราคาสูงสุดเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่สโมสรอื่นพยายามทำกันมากขึ้นนะคะ มีอีกตัวอย่างในเครือข่ายของโทนี่บลูมเหมือนกัน คือ Royal Union Saint-Gilloise หรือ อาร์ ยู เอส จี ในเบลเยียม
อ๋อ ทีมนี้ก็ผลงานดี
ใช่ค่ะ ก็ใช้แนวทางคล้ายๆกัน พลิกจากทีมลีกรองขึ้นมาประสบความสำเร็จในลีกสูงสุดได้เลย ก็อาศัยข้อมูลเชิงลึกนี่แหละค่ะที่ช่วยให้เห็นคุณค่าที่ตลาดอาจจะมองไม่เห็น
พอพูดถึงเรื่องขายทำกำไรในเวลาที่เหมาะสมนี่ ผมนึกถึงเคสหนึ่งที่ดังมาก ๆ เลยครับ นักเตะที่ชื่อมิชุ ตอนอยู่สวอนซีจำได้ไหมครับ
อ๋อจำได้ค่ะ ดังมากตอนนั้น
ใช่ ย้ายมาถูก ๆ แค่ สอง ล้านปอนด์ ปีแรกยิงกระจุยเลย ยี่สิบสอง ประตูในทุกรายการ ดังเป็นพลุแตก เกือบได้ย้ายทีมใหญ่ด้วยค่าตัวแบบ สามสิบ ล้านปอนด์เลยนะ แต่สโมสรไม่ขาย สุดท้ายปีต่อมาเป็นไงครับ ฟอร์มหายไปเลย กลายเป็น one season wonder ไปซะงั้น เรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
นี่คือตัวอย่างคลาสสิกเลยค่ะ ของปรากฏการณ์ทางสถิติที่เรียกว่า regression to the mean
Regression to the mean การถดถอยสู่ค่าเฉลี่ย
ใช่ค่ะ การถดถอยเข้าหาค่าเฉลี่ย อธิบายง่าย ๆ ก็คือ นักเตะหรือทีมก็ตามที่ทำผลงานได้ดีมากๆ หรือแย่มากๆ แบบสุดขั้วในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะทำผลงานกลับเข้าใกล้ค่าเฉลี่ยปกติของตัวเองมากขึ้น ในระยะเวลาต่อมา ไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์หรือฟอร์มตกอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันเป็นธรรมชาติของสถิติเลยค่ะ
หมายความว่าจริง ๆ แล้วมิชุไม่ได้เก่งขนาดนั้น หรือว่ายังไงครับ
ไม่เชิงว่าไม่เก่งนะคะ แต่ฟอร์มในปีแรกของเขา สองพันสิบสอง สามสิบสาม เนี่ย มันอาจจะดีเกินค่าเฉลี่ยปกติของเขาไปมาก พอถึงปีต่อมา สองพันสิบสาม-สิบสี่ ฟอร์มเขาก็ถดถอยกลับมาใกล้เคียงกับระดับความสามารถจริง ๆ ของเขามากขึ้น ซึ่งในหนังสือมีข้อมูลกราฟ figure เจ็ดจุดสอง มายืนยันแนวโน้มนี้ในพรีเมียร์ลีกเลยค่ะ ว่านักเตะที่ยิงประตูได้เยอะมากๆ มาก ๆ ในฤดูกาลเดียวเนี่ย ส่วนใหญ่เลยมะ มักจะยิงได้น้อยลงในฤดูกาลถัดไป ยิ่งยิงเยอะ ยิ่งมีโอกาสลดลงเยอะค่ะ มีน้อยคนมาก ๆ ที่จะทำได้ดีขึ้นหรือเท่าเดิมในปีต่อมา ยกเว้นว่าจะเป็นนักเตะระดับโลกจริง ๆ ที่กำลัง peak อย่างเช่นโรนัลโด ซัวเรส หรือแฮร์รี่เคนในบางช่วง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ปัจจัยที่ทำให้เกิด regression มันก็มีหลายอย่างผสมกันนะคะ ทั้งอาการบาดเจ็บที่ทำให้ลงเล่นน้อยลง availability ที่เราคุยกัน ฟอร์มโดยรวมของทีมที่อาจจะตกลง หรือเรื่องของความสม่ำเสมอในการจบสกอร์ที่ปีแรกอาจจะโชคดีเป็นพิเศษ ยิงเข้ากรอบเป็นเข้าหมดเลย overperforming xG อะค่ะ
ครับครับ
หรือแม้แต่การปรับตัวเข้ากับระบบใหม่หลังย้ายทีมอย่างเคสเฟอร์นันโด ทอร์เรสที่ดัง
ใช่เลย จากลิเวอร์พูลไปเชลซี
ๆ ใช่ค่ะ ฟอร์มตกฮวบไปเลย ส่วนหนึ่งก็เพราะสไตล์การเล่นที่ไม่เข้ากับระบบใหม่เท่ากับตอนอยู่ลิเวอร์พูลด้วย
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าสโมสรต้องสู้กับธรรมชาติของสถิติเลยนะครับเนี่ย ถ้าเข้าใจเรื่อง regression to the mean นี้ดีๆ สโมสรก็ควรจะเอ่อรีบขายนักเตะตอนที่ฟอร์มกำลังฮอตสุดๆ เลยสิครับ ก่อนที่มันจะแผ่วลงตามธรรมชาติ เหมือนเล่นหุ้นเลย คือขายตอนราคาสูงสุด
ถูกต้องเลยค่ะ ปล่อยให้ทีมอื่นไปรับความเสี่ยงเรื่อง regression แทนเราไปเลย ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับอีกประเด็นที่หนังสือชี้ให้เห็นเหมือนกันค่ะ คือวงการฟุตบอลเนี่ย มักจะประเมินมูลค่าหรือ Impact ของนักเตะคนเดียว สูงเกินความเป็นจริงไปมาก
สูงเกินไปขนาดไหนครับ มีตัวอย่างไหม
มีค่ะ มีตัวอย่างการคำนวณคร่าวๆในหนังสือ อย่างกรณีแฮร์รี่เคนกับสเปอร์สว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาสร้างความแตกต่างให้ทีมได้กี่แต้มต่อฤดูกาลเทียบกับกองหน้าค่าเฉลี่ยทั่วไป ผลออกมาน่าจะอยู่ราวๆ หก แต้มค่ะ
แค่ หก แต้มเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ สิบถึงสิบห้า หรือ ยี่สิบห้า แต้มอย่างที่ผู้บริหารหรือแฟนบอลบางคนอาจจะคิดกัน พอเทียบเป็นมูลค่าทางการเงินแล้วเนี่ย ค่าตัวที่สโมสรต่างๆ ยอมจ่ายสำหรับนักเตะระดับท็อปหลาย ๆ คน อย่างกรีลิช ลูคาคู พ็อกบา หรืออันโตนีเนี่ยค่ะ มันมักจะสูงกว่ามูลค่าที่นักเตะคนนั้นสร้างให้ทีมจริง ๆ ด้วยซ้ำไป
อ้าว งั้นก็หมายความว่าจริง ๆ แล้วการขายนักเตะในราคาตลาดปัจจุบันเนี่ย มักจะเป็นดีลที่คุ้มค่าสำหรับสโมสรที่ขายมากกว่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วสโมสรผู้ซื้อต่างหากที่มักจะจ่ายแพงเกินไปหรือ overpay ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อมูลอีกอย่างที่บอกว่า การซื้อตัวนักเตะค่าตัวแพงๆ ระดับ ร้อย ล้านยูโรขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังเท่าไหร่
โอ้นึกออกเลยครับ มีหลายเคสมาก ๆ เลย ตั้งแต่ฮาซาร์ดไปมาดริด พ็อกบ้ากลับแมนยูรอบ สอง เดมเบเล่ที่บาร์ซ่า หรือลูกากูกลับเชลซีรอบ สอง อีก แม้แต่แบบเอ็มบัปเป้กับเนย์มาร์ที่ พี เอส จี ถึงจะเก่งมาก ๆ เลยนะ แต่ก็ยังไม่ได้พาทีมคว้าแชมป์ยุโรปอย่างที่ตั้งเป้าไว้ เมื่อเทียบกับเม็ดเงินมหาศาลที่ลงทุนไป แสดงว่าเงินอย่างเดียวมันไม่ใช่คำตอบจริง ๆ นะครับ
แล้วคำถามคือ แล้วสโมสรที่ไม่ใช่ทีมระดับท็อปสุดล่ะคะ จะหาเพชรในตมหรือนักเตะที่คุ้มค่า undervalue เจอได้ยังไง ในเมื่อมีนักเตะเป็นหมื่นเป็นแสนคนทั่วโลกเลย
นี่แหละครับ ที่ข้อมูลเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลมันทำหน้าที่เหมือนตะแกรงร่อนทองเลย ช่วยกรองตัวเลือกมหาศาลให้เหลือน้อยลง กระบวนการส่วนใหญ่มักจะเริ่มจากผู้จัดการทีมกำหนดคุณสมบัติที่ต้องการก่อน เช่น ต้องการกองกลางที่วิ่งเยอะ ไม่หมดแรง พลังงานสูง จากนั้นฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลก็จะใช้ตัวกรองทางสถิติต่างๆ อย่างเช่น ระยะทางวิ่งเฉลี่ยต่อเกม ความแม่นยำในการจ่ายบอล ค่า xG ที่สร้างได้ เพื่อคัดรายชื่อเบื้องต้นให้เหลือแค่หลักสิบหรือหลักร้อยคน
อ๋อ กรองก่อน
ใช่ค่ะ พอได้รายชื่อมาแล้ว ทีนี้ทีมแมวมองหรือฝ่ายสรรหาก็จะไปทำการบ้านต่อในเชิงลึก ทั้งดูวิดีโอการเล่น เช็คประวัติอาการบาดเจ็บ สอบถามเรื่องค่าเหนื่อย นิสัยใจคอ หรือชีวิตส่วนตัว ก่อนจะนำเสนอข้อมูลทั้งหมดให้ผู้บริหารตัดสินใจขั้นสุดท้าย ซึ่งมันเป็นการผสมผสานกันระหว่างข้อมูลเชิงปริมาณหรือ Data กับข้อมูลเชิงคุณภาพหรือ Scouting ค่ะ
นอกจากกรองจากสถิติแล้ว มีวิธีอื่นในการหา value อีกไหมครับ
อีกกลยุทธ์หนึ่งคือการมองหาในลีกหรือตลาดที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมค่ะ หรือที่ถูกประเมินค่าต่ำไปหน่อย หนังสือยกตัวอย่างการใช้โมเดลทางสถิติอย่างพวก xG rating ต่างๆ มาเปรียบเทียบคุณภาพทีมข้ามลีกได้เลย อย่างเช่น อาจจะพบว่าทีมระดับท็อปของลีกเนเธอร์แลนด์ Eredivisie มีคุณภาพใกล้เคียงกับทีมกลางตารางค่อนบนของลีกฝรั่งเศสลีกเอิงเลยนะ แต่นักเตะจากลีกดัชอาจจะมีราคาถูกกว่ามาก เพราะตลาดให้ความสนใจน้อยกว่า สโมสรอย่างไบรตันหรือเบรนท์ฟอร์ดก็เก่งเรื่องการหาประโยชน์จากช่องว่างตรงนี้มาก
อืม น่าสนใจครับ
ๆ มีเคสของสโมสรกรุยเตอร์เฟิร์ดในลีกรองเยอรมันค่ะ ที่โมเดลข้อมูลของบริษัท Smart Odds ซึ่งเป็นของเจ้าของ Brentford อะค่ะ พบว่าทีมนี้มีผลงานดีเกินคาดมาก ๆ เลยเมื่อเทียบกับผลการแข่งขันจริง ๆ คือสร้างโอกาสได้เยอะ แต่เสียโอกาสน้อย ก็นำไปสู่การที่ เอฟ ซี Midtjylland ทีมในเครือเดียวกัน ไปเซ็นสัญญากับทีม Sparv ซึ่งเป็นกองกลางคนสำคัญของทีมนั้นมาในราคาถูกมาก แล้วเขาก็กลายเป็นกำลังหลักพาทีมคว้าแชมป์ลีกเดนมาร์กได้สำเร็จเลยค่ะ
โอ้โห ใช้ข้อมูลหาเจอจริง
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ยังชี้ว่าคุณภาพทีมระหว่างลีกสูงสุดกับลีกรองในหลายประเทศเนี่ย อาจจะไม่ได้ห่างกันมากอย่างที่เราคิดนะคะ มันมีส่วนที่ทับซ้อนกันอยู่หรือ overlap in quality ทำให้มีนักเตะเก่งๆ ที่ถูกมองข้ามในลีกรองอยู่ไม่น้อยเลย แถมบางทีนักเตะจากลีกรองหรือระบบเยาวชนที่ไม่ดีเท่าเนี่ย อาจจะมีเพดานการพัฒนาหรือ potential ที่สูงกว่าด้วยซ้ำเพราะยังไม่ได้รับการเจียระไนเต็มที่เหมือนเจอเพชรที่ยังไม่ได้ขัดเงาไงคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
ตัวอย่างคลาสสิกก็เจมี่วาร์ดี้ไงคะ มาจากนอกลีกเลย
ใช่ใช่วาร์ดี้นี่ชัดเจนมาก
หรือล่าสุดที่แอนจ์ โพสตาโคกลูไปดึงนักเตะดีๆ หลายคนจากเจลีกญี่ปุ่นมาเซลติก ก็เป็นการหา value จากตลาดที่ถูกมองข้ามเหมือนกันค่ะ
พอหาตัวเลือกที่น่าสนใจเจอแล้ว การเลือกก็ไม่ใช่แค่ดูว่าเก่งอย่างเดียวใช่ไหมครับ ต้องดูอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ปัจจัยเรื่องสไตล์การเล่นหรือ stylistic fit นี่สำคัญมาก ๆ เลย นักเตะต้องเข้ากับระบบและแท็กติกของทีมด้วยค่ะ เหมือนเราซื้อฟันเฟืองมาใส่ในเครื่องจักรนะคะ ต้องเลือกเฟืองที่ขนาดและรูปแบบเหมาะสม มันถึงจะทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ทีมที่เน้น pressing สูงก็ต้องการนักเตะขยันวิ่ง ทีมเน้นครองบอลก็ต้องการนักเตะเทคนิคดีจ่ายบอลแม่นยำอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเรื่องอายุล่ะครับ ที่นิยมซื้อดาวรุ่งมาปั้นต่อ อันนี้ work ไหมครับ
แนวคิดเรื่องซื้อเด็กมาหวังขายต่อทำกำไรหรือ resale value ก็สมเหตุสมผลนะคะ แต่ต้องระวังนิดนึงว่าปัจจัยเรื่องอายุที่น้อยเนี่ย มันอาจจะถูกคิดรวมเข้าไปในราคาตลาดอยู่แล้ว หรือ priced in ไปแล้ว สิ่งที่ควรหาจริง ๆ ไม่ใช่แค่เด็ก แต่เป็นเด็กที่ตลาดประเมินต่ำไปว่าจะเก่งขึ้นได้อีก หรือ undervalue talent อะค่ะ ก็คือพวกผลไม้หน้าตาแปลกที่เราคุยกันตอนต้นนั่นแหละค่ะ ประกอบกับข้อมูลที่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วมูลค่านักเตะจะลดลงประมาณปีละ แปดเปอร์เซ็นต์หลังอายุ ยี่สิบ กว่าๆจาก figure เจ็ดจุดสี่ การให้โอกาสดาวรุ่งได้ลงเล่นสม่ำเสมอจึงสำคัญมากค่ะ
การให้โอกาสนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ สโมสรอย่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์ทำเรื่องนี้ได้ดีมาก ๆ สร้างชื่อเสียงในการปั้นดาวรุ่ง ดึงดูดนักเตะพรสวรรค์สูงมาร่วมทีมพัฒนาแล้วก็ขายทำกำไร ต่างจากบางทีมอย่างเชลซีในอดีต ที่ซื้อดาวรุ่งเก่ง ๆ อย่างเดบรอยเนอร์ ซาร่า ลูคากูมาเยอะมาก
ใช่ใช่มีแต่ตัวเก่ง ๆ ทั้งนั้นเลย
แต่ไม่ค่อยให้โอกาสลงเล่น เพราะมีรุ่นพี่ขวางทางอยู่เยอะ สุดท้ายนักเตะพวกนั้นก็ไประเบิดฟอร์มกับทีมอื่นหมดเลยทำให้พลาดโอกาสทำกำไรมหาศาลไป น่าเสียดายมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ การประเมินผลงานของทีมสรรหาเองก็สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่ดูว่าคนที่ซื้อมาเล่นดีไหม แต่ต้องติดตามผลงานของนักเตะที่ทีมไม่ได้เลือกมาด้วย สมมติมีตัวเลือก A B C ที่ดูดีใกล้เคียงกัน ทีมตัดสินใจเลือก A แต่ผ่านไป สอง ปีพบว่า B กลายเป็นนักเตะที่เก่งที่สุด อย่างน้อยก็ควรกลับไปดูว่า ตอนนั้นทำไมเราถึงประเมิน B พลาดไป เพื่อจะได้พัฒนากระบวนการในอนาคตค่ะ
อ๋อ ต้องดูคนที่เราไม่ได้เลือกด้วย
ใช่ค่ะ
ฟังดูทั้งหมดแล้วภาพรวมคือ วงการฟุตบอลมันมีเหมือนห่วงโซ่อาหารหรือ food chain ที่ชัดเจนเลยนะครับ มีทีมยักษ์ใหญ่ที่เป็นผู้ล่าอย่างเดียว แต่สโมสรส่วนใหญ่เลยน่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นทั้งผู้ล่าคือไปซื้อนักเตะจากทีมเล็กกว่า และก็เป็นเหยื่อด้วยคือโดนทีมใหญ่กว่ามาซื้อนักเตะตัวเองไป
ใช่เลยค่ะ และสำหรับสโมสรส่วนใหญ่ในห่วงโซ่นี้ การซื้อขายนักเตะอย่างชาญฉลาด โดยใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์นี่แหละค่ะ คือเครื่องมือสำคัญที่สุดเลยในการอยู่รอดและไต่เต้าขึ้นไปในห่วงโซ่นี้ให้ได้
สรุปได้ว่าสโมสรต้องกล้าที่จะแตกต่าง ต้องมองหาคุณค่าในจุดที่คนอื่นมองข้าม และกล้าที่จะเลือกผลไม้หน้าตาแปลกแต่รสชาติดีเหล่านั้น เหมือนที่ไบรตัน เบรนท์ฟอร์ด หรือทีมอื่น ๆ ที่ใช้ข้อมูลเป็นอาวุธได้แสดงให้เห็นนะครับ งั้นสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือตลาดนักเตะมันไม่ได้มีประสิทธิภาพสมบูรณ์แบบเลยนะ การใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์จึงเข้ามาเป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ทั้งตอนซื้อเพื่อหาคนที่ใช่ในราคาที่คุ้มค่า ลดความเสี่ยงจากปัจจัยต่างๆ แล้วก็ตอนขายเพื่อทำกำไรสูงสุดก่อนที่ฟอร์มจะถดถอยตามปรากฏการณ์ regression to the mean ต้องระวังการประเมินมูลค่านักเตะที่สูงเกินจริงด้วย ต้องมองหา value ในตลาดที่ไม่ค่อยมีใครสนใจ ให้ความสำคัญกับสไตล์ที่เข้ากับทีม และพัฒนาดาวรุ่งอย่างถูกวิธี ทั้งหมดนี้แหละครับ คือหัวใจของการสร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืนในโลกฟุตบอลยุคใหม่นี้เลย
มีคำถามทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันเล่นนะคะ ในยุคที่ข้อมูลมันหาง่ายขึ้น เข้าถึงได้มากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ สโมสรที่มีทรัพยากรน้อยกว่า จะยังคงสามารถสร้างความได้เปรียบจากการวิเคราะห์ข้อมูลหรือ Analytics ที่เหนือกว่าได้นานแค่ไหน ก่อนที่สโมสรยักษ์ใหญ่ที่มีเงินทุนหนากว่ามาก ๆ จะหันมาทุ่มทรัพยากรด้านนี้อย่างจริงจัง แล้วใช้ความได้เปรียบทางการเงินนั้น กลบจุดแข็งของทีมเล็ก ๆ ไปหมด หรือว่าโดยธรรมชาติของวงการนี้แล้ว เพชรในตม หรือโอกาสในการหา value มันจะยังคงผุดขึ้นมาใหม่ๆ ในมุมที่ไม่มีใครคาดคิดได้เสมอไป
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณที่มาร่วมสำรวจเจาะลึกเบื้องหลังโลกของการซื้อขายนักเตะที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลไปกับเราในวันนี้นะครับ
Sun shines bright, every field holds a story bathed in golden light. Where a round ball rolls, a magnetic pull takes hold, 'cause we wanna.